สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Nop Story ตามเคยนะครับผมวันนี้จะมาเปลี่ยนลูกปืนล้อหลังกันนะครับมีอาการหอนแล้ว ก่อนอื่นนะครับเราก็มาดูหน้างานเลยก็จะต้องมีการถอดคาลิปเปอร์เบรกนะครับก็จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับที่จะต้องถอดเป็นน็อตเบอร์14แล้วก็จากนั้นก็จะถอดจานดิสออกนะครับ แล้วก็มีน็อตอีก4ตัวนี่ ยึดชุดดุมหลังเอาไว้แล้วก็มีปลั๊กเซ็นเซอร์1ตัวนะครับที่จะต้องถอด ก็มีประมาณนี้นะครับผม นี้เดี๋ยวเรามาทำการถอดได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็ ถอดน็อตเบอร์14นะครับ ที่ยึดคาลิปเปอร์เบรก ไว้นะครับ ทีนี้หลังจากนั้น ก็ถอดไอตัวเจ้าปลั๊กเซ็นเซอร์ ABS นะครับอันนี้ต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า ด้วยอายุ ที่มากแล้วอาจจะกรอบก็ได้ นะครับถ้างัดไม่ดีก็แตกเลย นะครับอันนี้ก็ค่อยๆงัดจะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะครับนี่เรียบร้อยหลุดออกมาแล้ว ตรงนี้ก็ไม่ยากนะครับแล้วก็จะมีไอตัว ยึดสายเป็นตัวพลาสติกนะครับก็ค่อยๆปลดออกมา นี่เรียบร้อยครับผม นี่หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ คาลิปเปอร์กับ สาย ABS ก็เอามาเก็บไว้ ให้เรียบร้อยอย่าให้เกะกะบริเวณที่เราจะทำงานต่อไปนะครับจากนั้นเราจะมาทำการถอดจานดิสกันนะครับจะมีรูน็อตไว้สำหรับยิงนะครับ2ตัวตรงข้ามนะครับผมอันนี้ ให้เอาน็อตเบอร์12ใส่เข้าไปนะครับก่อนใส่ก็ฉีดคราบสนิมให้เรียบร้อยก่อนเพราะมันอาจจะติดขัดได้ทำให้ถอดยากนะครับ นี่ใส่น็อตเข้าไป2ตัวนะครับแล้วก็ ทำการ ขันเพื่อจะยิงตัวจานดิสออกมานะครับถีบออกมานั่นเอง นี่ ต้องค่อยๆนะครับสองฝั่งขัน พยายามขันให้เท่าๆกันนะครับผมจะได้ไม่ขัดตัวถ้ามันเอียงแล้วมันขัดตัวทีนี้มันจะออกยาก นะครับ ค่อยๆซ้ายขวาซ้ายขวา นะครับ ทีนี้พอออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วทีนี้ก็ ขยับขยับดู นะครับ ขยับขยับ เริ่มหลวมละทีนี้ก็ค่อยๆดึงออกมา ทีนี้ก็จะเห็นชุด ผ้าเบรกนะครับอันนี้เป็นเบรกมือนะครับ อยู่ด้านในอีกชั้นหนึ่ง นี่นะครับตัวปัญหานะครับในชุด ลูกปืนของไอ้ดุมล้อเนี่ยมัน จาระบีมันเริ่มแห้งแล้วนะครับมันก็จะเริ่มดังเวลา วิ่งไปแล้วมันก็จะมีเสียงหอนให้ได้ยินรำคาญกันนะครับทีนี้ต่อจากนั้นเราก็มาถอดน็อตยึดดุมทั้ง4ตัวนะครับซึ่งอยู่ด้านหลัง นี่เป็นเบอร์14เช่นกัน พอถอดออกมาเสร็จเนี่ย ไอตัวเสื้อ กับตัวชุดดุมลูกปืนเนี่ยมันจะติดกันนะครับมันจะไม่ออก ทีนี้เราก็ใส่น็อตไอ้น็อตยึดนี่แหละ2ตัวเลยใส่คาไว้ไม่ต้องกวด ขันลงไปให้สุดนะครับให้มันเด่ๆไว้แล้วก็ เคาะๆหน่อย สองข้างฝั่งตรงข้ามกันก็หลุดออกมาแล้วเรียบร้อยครับผม นี่เลยตัวปัญหา ใช้คุ้มแล้วอันนี้โอ้เดิมๆติดรถเลยนะเนี่ย นี่ครับพอเวลาหมุนมันจะมีเสียงซักๆหน่อยอ่ะ นี่แหละมันทำให้เกิดเสียงหอนเข้ามาภายในรถนะครับเวลาเราวิ่งใช้งาน นะครับดุมอันนี้จะเป็นแบบมีปลั๊ก ABS นะครับ ก็เวลาซื้อมาเปลี่ยนก็ซื้อให้ตรงรุ่นด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นรุ่นไม่มีปลั๊ก ABS มันจะเรียบๆไปเลยไอ้ ฝาด้านหลังเมื่อกี้เนี่ยครับนี่มีปลั๊ก ABS มันจะมีปลั๊กเดย์ออกมานะครับ นี่ก็ใส่ตัวใหม่กลับเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับให้ปลั๊กบริเวณปลั๊กอยู่ด้านล่างนะครับ ใส่ให้รูน็อต ตรงกันทั้ง4รูนะครับแล้วก็ เอาน็อตกลับมาใส่ นี่เราใส่ด้านหลังเลย ให้ครบทั้ง4ตัวนะครับ พยายามกวดในมุมทะแยงนะครับมุมตรงข้ามกัน นี่ค่อยๆใส่ใช้ มือหมุนเข้าไปก่อนนะครับไม่ใช่ว่ามาถึงก็เอา ของไฟฟ้ายิงอัดเลยเพื่อ มันปีนเกลียวเนี่ยเกลียวเสียเลยนะครับถ้าอัดทีเดียวเลยเนี่ย ก็มือหมุนให้มั่นใจก่อนว่ามันไม่มีการปีนเกลียวนะครับ จากนั้นเราก็ใช้บล็อกไฟฟ้ายิงได้เลยครับ หรือถ้าใครไม่มีบล็อกไฟฟ้าก็ใช้บล็อกธรรมดานะครับได้เหมือนกัน ใช้เป็นด้ามขัน ได้เหมือนกันแต่ว่าต้องต่อด้ามออกมานิดนึง เพราะว่ามันติดบริเวณ ไอตัว คานด้านหลังเนี่ยครับตัวเบ้า นี่นะครับยิง4ตัวเรียบร้อยจากนั้นนะครับเราก็ ใส่ปลั๊ก ABS ให้เรียบร้อยนะครับผม ก่อนใส่เราก็ใส่ตัวยึดให้ดีก่อนตัวยึดปลั๊กไอตัวยึดสาย นะครับนี่สวมเข้าไปเวลามันเข้าล็อกมันจะดังคลิกนะครับผม เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ใส่จานดิสเข้าไป จานดิสก็ค่อยๆนะครับค่อยๆค่อยเคาะ เข้าไป นะครับนี่เคาะไล่ๆเข้าไปนะครับไม่ต้องรีบ แล้วถ้าขัดตัวแล้วเดี๋ยวมันติดนะครับ เดี๋ยวจะทำงานลำบาก ค่อยๆเคาะ ซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆปึ๊บเรียบร้อยครับผม ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เอาคาลิปเปอร์เบรกมาใส่ เล็งรูให้ตรงนะครับ แล้วก็ใส่น็อตยึดทั้ง2ตัวให้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับนี่น็อตตัวล่าง ใส่เข้าไป ปึ๊บ จากนั้นก็ใส่น็อตตัวบนนะครับผม ขันให้แน่นพอตึงมือนะครับน็อต2ตัวนี้ นะครับ พอขันตึงมือเท่าๆกันแล้วทีนี้เราก็ กดแน่น ได้เลยนะครับ นี่พยายามแน่นนิดนึงนะครับถ้ากดไม่แน่นเนี่ยเดี๋ยว เวลารถวิ่งไปมันสะเทือนเนี่ยมันอาจคลายตัวได้นะครับ ขอด้วยค้อนอีกหน่อยหนึ่งเพื่อความมั่นใจนะครับผมแต่อย่าแรงเกินไปนะครับให้พอดีพอดี เรียบร้อยทั้ง2ตัวนะครับก็หมุนดูว่ามันติดขัดตัวอะไรหรือเปล่า สีอะไรหรือเปล่าเบียดอะไรหรือเปล่าก็ดูให้ดีนะครับตรวจเช็คให้ดี จากนั้นก็นำล้อมาใส่นะครับผม เรียบร้อย ค่อยๆหมุนเกลียวเข้าไปก่อนนะครับให้เข้าสักเกลียว2เกลียวนะครับเพื่อมั่นใจว่าไม่ปีนเกลียวเวลาใส่ นี่ปุ๊บใส่ครบ4ตัวแล้วเราก็ บล็อกไฟฟ้ามายิงได้เลย นะครับยิงเข้าไปพอแค่ตึงๆนิดๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งอัดแน่น นะครับให้มัน สม่ำเสมอเท่าๆกันทุกด้านก่อน พอเท่ากันปุ๊บก็ค่อยอัด ปื๊ดปื๊ด ทั้ง4ตัวนะครับอัดในมุมทะแยงนะครับผมอย่า ทำด้านใดด้านหนึ่งก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมัน อาจจะเกิดการเอียงไม่เท่ากัน จากนั้นก็เอาแม่แรงนะครับ สแตนตั้งออกก่อนแล้วก็ เอาแม่แรงออก นะครับผม ทีนี้เมื่อ ล้อลงแตะพื้นแล้วเกิดน้ำหนักกดที่ล้อแล้วทีนี้เราก็ อัดน็อตล้ออีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อความชัวร์นะครับผมว่าทุกตัวเนี่ยแน่น เท่ากันหมดแล้วนะครับ โดยใช้ น้ำขันก็ได้ครับเราจะได้รู้ว่าแรงแต่ละตัวเท่ากันแน่นเท่ากันนะครับ ประมาณนี้ครับเรียบร้อย นี่นะครับของที่เราซื้อมาเปลี่ยนก็จากแอปส้มเหมือนเดิมราคา 1,195 บาทเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับในช่องคอมเมนต์ใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกัน วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ